สววันชัยสวมบทพ่อหมอ ถอดรหัสดวงดาวค่ะ บอกว่าดวงดาวอำนาจเก่าสูญสิ้น อันนี้ดิฉันเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาพูดเรื่องมูหรือว่าเขากำลังพยายามที่จะส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรนะคะ คุณผู้ชมฟังไปกับดิฉันแล้วกันนะคะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า คือสววันชัยสอนสิริเนี่ยนะคะ หนึ่งในวุฒิสภาคนสำคัญที่ปกติแล้วออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการโหวตนายกหลายครั้งเนี่ย วันนี้เขารับบทเป็นโหรการเมืองคุณผู้ชม แต่ดิฉันเข้าใจว่าเวลาสวเอ่อพิมพ์เนี่ยนะคะ มัน มันไม่ได้หมายถึงฤกษ์ยาม ไม่ได้หมายถึงดวงดาวหรอก แต่ว่าเวลาเราอ่านระหว่างบรรทัดเนี่ย มันอาจจะหมายถึงเรื่องการเมืองก็ได้ นี่คือสาเหตุที่ปกติแล้วเราไม่เล่นเรื่องมูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอามาอ่านนะคะ เรามาดูกันนะคะ คุณผู้ชม เขาพาดหัวว่า มฤตยูเข้า อำนาจเก่าถูกเขย่าทิ้ง เริ่มจากเรื่องดวงดาวก่อน วันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่ นาฬิกา ดาวมฤตยูเริ่มเดินหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภ ในขณะที่ดาวเสาร์เพิ่งย้ายสู่ราศีกุมมาหมาดๆ ท่านว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องของความเป็นความตายไปสู่ภพภูมิใหม่ เกิดสิ่งใหม่ วิถีใหม่ แนวทางใหม่ และผู้นำคนใหม่ จะเริ่มเห็นเป็นต้นไปต่อแต่นี้ คนเก่า อำนาจเก่า ความคิดเก่า วิธีการเก่าๆ จะถูกเขย่าทิ้ง ถ้าจะว่ากันให้ชัดเจนก็คือ แบ่งออกมาเป็นข้อๆตามนี้ค่ะ หนึ่ง อำนาจเก่า คนเก่า สูญสิ้นดับสูญ ไม่มีสิทธิ์กลับมา สอง วิธีคิดแบบเก่า และการได้อำนาจแบบเก่า หรือเอาเสียงข้างน้อยมาผสมปนเปกัน โหวตให้ได้เป็นนายกก่อน แล้วไปช้อนเอาเสียงมาเพิ่มอย่างที่คิดและวางแผนกัน เรียกว่าหาทางเอาอำนาจไว้ในมือก่อน หากไม่ได้ค่อยว่ากัน แม้จะทำได้แต่บ้านเมืองก็จะวิกฤต มฤตยูและดาวเสาร์จะกระทืบซ้ำ ทำให้เป็นตายเท่ากัน อันนี้หมายถึงวิธีคิดแบบเก่านะคะ สาม คนที่จะมาเป็นนายกในสถานการณ์ของดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภเป็นคนที่เราคาดไม่ถึง เหมือนผีพุ่งใต้ มาได้ยังไงไม่รู้ ข้อสี่ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นใหม่ต่อไปนี้เป็นผลดีต่อประเทศชาติและประชาชน ดาวมฤตยูและดาวเสาร์เข้ามาบดขยี้อำนาจเก่าและความเลวร้ายเก่าๆให้หมดสิ้นไป ความสว่างไสวจะบังเกิดหลังจากที่มีการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม ผมถอดรหัสดวงดาวออกมาให้เห็น ใครจะเป็นเช่นไรก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน ไม่ว่าจะชักดาบหรือยกดาบถวาย จะสำริดสำเร็จหรือไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับดาบที่ถวายแต่อย่างใด แต่จะให้สำริดประสิทธิผลจริงๆต้องไปกราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน สำริดสำเร็จแน่นอน รับรองไม่มีใครชักดาบ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.